บางครั้งก็น่าหงุดหงิดใจที่เห็นนักเดินทางกำหนดดาวเฟรนชิพให้สายเลือดสัตว์เลี้ยงแบบไม่ใส่ใจ น่าจะเป็นเพราะไม่รู้ความสำคัญของสายเลือดสัตว์เลี้ยง ทุกคนรู้ว่าสายเลือดของสัตว์เลี้ยงช่วยเสริมพลังต่อสู้ของผู้เล่นได้ แต่ส่วนใหญ่จะลืมประเด็นสำคัญไปอย่างหนึ่ง สัตว์เลี้ยงสายเลือดไม่เพียงแค่ให้โบนัสพลังต่อสู้เท่านั้นนแต่ยังเสริมพลังค่าพลังของเราบางค่าอีกด้วย โบนัสพรสวรรค์สัตว์เลี้ยงที่ดี คือสิ่งสำคัญในการจับคู่สายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นไปได้ว่าค่าพลังพรสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงที่ออกรบไม่ตรงกับที่สายเลือดของท่านต้องการ ดังนั้นจึงแนะนำให้ฝึกสัตว์เลี้ยงสายเลือดและสัตว์เลี้ยงออกรบของท่านแยกจากกันทุกครั้งที่เป็นไปได้ ค่าพลังที่สายเลือดท่านต้องการนั้น สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านเลือก แต่โปรดระลึกว่าแข็งแกร่งกว่าอาจไม่ดีกว่าเสมอไป ดังนั้นให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับท่านที่สุด